นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำความสะอาดตลาดโต้รุ่งริมทางรถไฟ และพื้นที่โดยรอบ เพื่อขจัดคราบมันสิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้ตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอยู่ ให้สะอาด สวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกันทำความสะอาดตลาดโต้รุ่งริมทางรถไฟ เพื่อขจัดคราบมันสิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ โดยการดำเนินการในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ใช้โซดาไฟเทบนพื้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี จะนำรถดับเพลิงฉีดน้ำ และให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ทำการกวาดทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการล้างตลาดโต้รุ่งดังกล่าวเดือนละสองครั้ง โดยมีการล้างทำความสะอาดพื้น ฟุตบาท ขอบฟุตบาท และรางระบายน้ำตามหลักสุขาภิบาล เพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนในการดำเนินการล้างทำความสะอาดตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเน้นให้เป็นตลาดที่ถูกสุขลักษณะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำแผนปฏิบัติงานรักษาความสะอาดในตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากเดิมเทศบาลเมืองลพบุรี มีการล้างทำความสะอาดตามหลักสุขาภิบาล สัปดาห์เว้นสัปดาห์ โดยแผนการดำเนินการใหม่จะดำเนินการให้ถี่ขึ้น โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดทำเป็นแผนการปฏิบัติงานทำความสะอาด และล้างตลาดสดเทศบาล ตลาดโต้รุ่ง ตามหลักสุขาภิบาลดังนี้ค่ะ การกวาดทำความสะอาดพื้น และรอบแผงในตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ถนนรอบตลาดสด ตลาดโต้รุ่ง ทำทุกวัน การล้างตลาดสด ทำทุกวัน การลอกท่อและรางระบายน้ำ ทำในทุกวันจันทร์แรกของเดือน ส่วนตลาดโต้รุ่งจะทำเดือนละหนึ่งครั้ง หรือมากกว่านั้นตามความเหมาะสม พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการในตลาดสดตลาดโต้รุ่ง ช่วยกันรักษาความสะอาด การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี เพื่อให้ตลาดสดเทศบาลและตลาดโต้รุ่ง ที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอยู่ เป็นตลาดที่น่าซื้อ มีความเป็นระเบียบสวยงาม เหมาะแก่การมาจับจ่ายซื้อของค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ